อ่ะค่ะอ่ะพี่ซีขากับ First Fan Meet ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมก็ รู้สึกเหมือนเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
แต่จริงๆมันคือ fan meet นะครับคนอย่างที่บอกเพราะว่า แต่ใจจริงก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตแต่เรารู้สึกว่าสเกลมันใหญ่แล้วเราแบบว่าไม่น่าไหวอะไรเงี้ยก็เป็น fan meet นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่บัตรโซเอาด้วยครับผมแล้วก็ ดีใจที่แบบว่า เหมือนกลับมาสถานที่แบบ True Icon Hall เงี้ยที่เราแบบจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตมันก็เหมือนแบบย้อนวัยที่เราแบบว่ามีประสบ เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกความทรงจำที่แบบ ยิ่งใหญ่นะที่นี่
เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้ว่าทำไมถึงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตอะเพลงมันเยอะมากด้วยหรือว่ายังไง
production มัน production มันยิ่งใหญ่อะ
เออ
production เหมือนคอนเสิร์ตแต่เพลงมันมัน drop ลงนะฮะน้อยลงครับผมแต่ก็สำหรับผมมันก็เยอะอยู่นะปกติงาน fan meet ปกติเขาจะร้องประมาณ สามสี่เอามากสุดห้าเพลงคือเยอะแล้วแต่ผมร้องเกินห้าเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อฮะ
นี่
แล้วเป็นเพลงใหม่ด้วยแล้วเป็นเพลง
นี่เตรียมไว้กี่เพลงอะคะ
ไม่ได้ต้องไปดูที่โชว์ฮะ
เอ๊ะ
ถ้าใครอยากรู้หรือไม่สะดวกมาก็มีสตรีมมิ่งครับผมที่เดอะคอนเสิร์ตครับผม
เออแต่เห็นแบบผมก็ใหม่
แก่แล้วครับอันนี้แก่ หงอกขึ้น
คือคือซ้อมจนในนี่เลยเหรอ
ซ้อมจนแก่เลย ไม่ใช่ <laughs> ก็ผมก็จริงๆเลือกสีนานมากเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราชอบสีแบบว่าขาวๆเทาๆ metallic นิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมทำไมอยากเปลี่ยนลุคในในใน fan meet ครั้งนี้ของเรา
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกคือกะจะย้อมตอน ก่อนขึ้นโชว์เงี้ยมาสั่งซื้อก่อนแต่ไม่น่าทันครับ
หรอ
ก็เลยทำมาเต็มเลยฮะนี่ตรงนี้
แต่
ใช่
เข้ากับธีมอะไรหรือเปล่าที่มามาจาก
เรามาธีมแบบ See You in the Party ครับผมเรามีปาร์ตี้หลากหลายอารมณ์มากไม่ว่าสุขเศร้าเหงามันแบบมีหลายอารมณ์มาก
แต่การเปลี่ยนสีผมแบบเวลามีแฟนคอน fan meet พี่ซีก็คือเหมือนได้ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อยว่าเปลี่ยนได้ตลอด
บ่อยเหรอ จริงๆเราอยากย้อมผมมากแต่กลัวผมร่วง
ใช่ไหมอ่ะ
ก็เวลาเวลาย้อมผมแบบสีมันต้องฟอก
อ่าอ่า
แล้วเมื่อก่อนอ่ะผมเคยฟอกแล้วมันแบบว่าขาดง่ายแล้วเราเป็นคนดูแลผมไม่ดีอะไรเงี้ยใช่
อ่า ก็เลยใช้วิธีแบบนี้ไป
ใช่ครับผม
แต่แต่
บนเวที
แต่เป็นคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมพอสมควรเหมือนกัน
โอ้ยจริงๆชอบมากฮะชอบมากที่หนูแบบว่าเปลี่ยนผมแบบเป็นสีน้ำตาลเงี้ยชอบมากเรารู้สึกว่าเวลาเซ็ตผมมันจะเรียงเส้นได้สวยกว่าสีดำ
อ่าฮะ
แล้วมันแบบว่าจะเห็นแบบว่า layer ผมอะไรเงี้ยมันสวยดีครับผม
เคยจำไหมคะว่าเราเปลี่ยนมาแล้วกี่สีเท่าที่เราเห็นคือเขียว
ถ้าให้ไล่ก็ได้เขียวฟ้าชมพู
ฟ้าใช่ไหม ยัง
ที่จริงสีนี้ก็เคยทำมาแล้วครับแต่ตอนนั้นทำเป็นผมปิด
เออเออ เออ
ครับผมแต่ยังไม่ได้ไม่เคยทำขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ
หลายสีอยู่ฮะ
คืออยาก อยากใส่ความเป็นตัวเองลงไปในในงานนี้ของเราด้วยถูกไหมครับ
จริงๆงานนี้มีความเป็นตัวผมหลายอย่างมากอย่างแรกเลยที่แบบเด่นชัดคือเพลงเพลงเราเลือกมาที่อยากจะร้องในสิ่งที่เราแบบอยากนำเสนอ <laughs> ทุกคนต้องขำแน่เลยครับผมก็ แล้วก็การแต่งตัวหรือแบบว่าเอาแบบสไตลิสต์อะไรเงี้ยก็คือว่าอยากแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆอยาก มีความไม่ง่ายที่แบบไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ ฮะ
ง่ายๆแบบไม่ต้องเยอะ
ง่าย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 ทุกอย่างมันง่ายมากครับผม
จริงเหรอเพราะโดยปกติเวลาเอออืมคุณขึ้นโชว์
ก็ปกติผมจะใส่อ c เซสซอรี่เยอะแต่ผมอะไม่อยากใส่เยอะแล้วอะไรเงี้ย
คือในในในคอนนี้
แบบง่าย
จะไม่ไม่แบบ
ๆง่ายๆครับผมเราจะแต่งตัวง่ายๆหน้าผมง่ายๆเราจะไม่เยอะ
เออรอดูเลยง่ายๆเนี่ย
ใช่
ง่ายง่าย ง่ายเราไม่เท่ากัน
ง่ายจริงอันนี้ง่ายจริงไม่ต้องคาดหวังแล้วทุกคน
ง่ายเราไม่เท่ากันหรือเปล่า
เออ
มันคือ fan meet ฮะ fan meet fan con fan meet ฮะ
อ่ะแล้วอะไรที่พิเศษบ้างเพราะว่าจริงๆพี่ซีเองก็
อะไรที่พิเศษ ส่วนตัว ที่เรามา run through เมื่อคืนเรารู้สึกว่า production
อืม
ก็เลยแบบว่าเออยังแซวพี่ออฟอยู่ว่าโอ้พี่ออฟสเกลมันดูใหญ่มาก
อืม
เออจนเรารู้สึกว่า เนี่ยวันนี้เริ่มรู้สึกกดดันเมื่อวานยังแบบรู้สึกสบายตัวมากกับการซ้อมอะไรวันนี้รู้สึกเอ้ยเริ่มกดดันแล้ว ยังไงวะเนี่ยจะทำอะไรทันไหมอะไรเงี้ยแต่ แต่ fan meet ก็จะต่างจาก fan con อย่างหนึ่งตรงที่มันจะมี interact กับแฟนคลับมากขึ้นเราจะมี กิจกรรมมีเกมมากขึ้นที่ไม่ได้มีโชว์อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
สิ่งที่สงสัยคือรถคันข้างหลังเนี้ยจะอยู่บนเวทีไหมอะคะ
อย่างอย่าง
ตอนแรกผมอะ พูดคุยกับทีมเหมือนกันว่าจะเอามาแต่สถานที่ไม่ได้จะเข้ามาแบบยากครับผมใช่ก็เลยซื้อไว้ดีกว่า
เออ
ไม่ซื้อก็ไม่มีตังค์เอาจริง
ไม่ได้ขิงเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคือตอนเนี้ยคนอะอาจจะไม่เห็นว่ารถคันข้างหลังมันคืออะไรอาจจะงง
ฮะ
เออ
ผมก็งงอยู่เหมือนกันฮะไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ซื้อฮะแลมโบ
เออ เฮ้ยจริงเหรอคะปีที่ผ่านมาคุณน่าจะ
ใช่ ก็ถ้าให้พูดตรงๆถ้าซื้อก็น่าจะศูนย์บาทนะฮะ
เพราะปีที่ผ่านมาคุณก็
ปีที่ผ่านมา
คุณก็ฮอตเออคุณก็ฮอตระดับเบอร์ต้นๆนะคะ
คุณก็ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ซุปเปอร์ซันก็ขายดีด้วย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็พี่ๆสื่อที่ให้ผมฝากซูเปอร์ซัน มันก็กระจายมากขึ้น ฮะฝากด้วยครับซูเปอร์ซันฮะ
เออ
ถ้าสังเกตดีก็จะเห็นผมใส่ซูเปอร์ซันคอลเลกชันใหม่ที่ยังไม่เคยปล่อยออกมา
อ่าอ่า
เปิดโอกาสทำไมเนี่ย
ใช่เพราะว่า ครั้งแรกที่ X กับ Merch ครับผม
อ่า
ฝากไว้ก่อนก็มาทั้งตัวเลยเป็นยีนเป็นเสื้อในไม่ใช่เสื้อในเสื้อข้างใน
อ่าโอ้
เสื้อข้างในแล้วกางเกงยีน
เราจะเปลี่ยนเรื่องละเราจะให้พี่ซีเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้ที่พูดถึง
ครับผม
production นะคะโดยปกติคือเราก็จะเห็น
ครับ
production แต่ละครั้งคือครั้งนี้มันจะแบบว้าวแค่ไหนอะคะ
ส่วนตัวเราอยาก ชอบศึกษา production ด้วยส่วนตัวเราใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตจากทางบ้านดูมันดีอย่างเงี้ยจะเห็นทุกอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงหรือว่าการปล่อยเอฟเฟกต์เนี่ย ใช่ครับผมเรารู้สึกว่า เราก็ตามมาหลายงานนะเออตามหลายงานของคอนเสิร์ตไทยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันก็มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจครับผมแต่อันนี้คือ fan meet ไม่ใช่ fan con ครับ
ทุ่มทุ่มงบ production ไปเท่าไหร่
โอ้ยไม่รู้เลยอะ
อ้าว
ถ้าผมรู้ผมเป็นเจ้าของค่ายเลยนะ
อ้าวทุกวันนี้คุณไม่เป็นเหรอคะ
เออก็ ก็หวังว่า ก็หวังว่าไม่เอาไม่เป็นเหนื่อย
มันมันก็จะเป็นส่วนใหญ่ ถูกไหมในกับกับการที่แบบเลือกที่จะทุ่มให้กับ production เป็นส่วนใหญ่สำหรับงานนี้ที่สุดเลย
จริงๆผมว่าทุกอย่างมันมันคือการประกอบอะทุกอย่างเป็นส่วนประกอบทำให้แบบว่าโชว์เนี้ยสมบูรณ์แบบที่สุดใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่า production เองหรือว่า ใดๆเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องแบบครบรสแล้วก็ทำให้มัน ออกมาดีที่สุดเพราะว่า เชื่อว่าคอนเสิร์ตทุกที่มันไม่ได้แบบ perfect ทุกอย่างหรอกฮะแต่ทำไงให้มันรู้สึกว่า enjoy แล้วก็เป็นสไตล์ตัวเองในฉบับของผมนะว่าจะแบบส่งความสุขให้คนดูได้มากน้อยแค่ไหน
ใช้ชื่อว่าปาร์ตี้ด้วยอยากช่วยอะไรอะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับ
ใช่ จริงๆผมว่าแค่ฟังคำว่าปาร์ตี้มันคือความ happy ความสนุกสนานอะไรเงี้ยใช่แต่ที่จริงในปาร์ตี้นี้ก็จะมีหลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกครับผม
ต้องมี dance แล้วค่ะ
ต้องมี dance มี
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดเลยฮะ
เยอะไหมคะเยอะไหมคะคน
น้อยน้อยน้อยมาก
นะคะ
ดูหน้าน้องเขาเขาคาดหวัง
น้อย
เออคาดหวังอยากจะดูเลยนะคะ
ขนาดไหนหันไปดูก่อนว่าน้องคาดหวังขนาดไหน
น้อยมาก
น้อยมากเลยเหรอ
น้อย
เพิ่มให้อีกไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเพิ่มให้ก็ไม่ทันอ่ะต้องแบบว่าฟรีสไตล์แล้วตอนเนี้ย
เอาเหรอ เอาเหรอ
อย่างนั้นต้องเพิ่ม
อ๋อต้องฟรีสไตล์ได้เลย
โอ้ สมมติว่าถ้ามีเพลง dance จะลุกขึ้นมาเต้นได้ไหมฮะ
dance ด้วยค่ะ
อ่า
โยก
สมใจ
ตอนนี้กันไหม โยกให้ดูหน่อย เออโยกให้ดูตอนนี้ก่อนละกัน
เออ
เราเป็นคนแบบไปปาร์ตี้เราโยกแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า
เออ มันพอเหรอพี่ซีมัน
เหนื่อยแย่เลยนะคะแบบนี้
เหนื่อยเยอะเลย
เหนื่อยแย่เลยนะคะ
ครับผม
อ่ะถ้าไม่ dance แล้วมันจะต้องมีอะไรพิเศษไงเออปาร์ตี้ความปาร์ตี้มันจะต้องมีความ
ปาร์ตี้
hot อะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ่ะดีๆนะพี่ซีคาดหวังแล้วนะ
ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าจะมี guest แต่หนูไม่ว่าง
เออ
จริงๆก็อยากได้หนูครับไม่ได้คิดถึงคนอื่นเพราะว่าเราโยนหนูมาก็อยากให้เป็น guest แต่หนูติดงานอะไรเงี้ย
อ้าว
อย่างที่หนูบอก
คุณทุ่มขนาดคุณทุ่มขนาดที่บอกว่าจะจ่าย
สองเท่าเลยนะ
ก็ไม่ได้เหรอคะ
เหมือนเขาคุยกับงานไม่ผ่าน งานเขาไม่ปล่อยมา
เอ้
เอ้ย
ย คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์
มีไหมพี่ซีว่ามีไหม
จริงๆเซอร์ไพรส์ก็คือโชว์ของผมเองนะ
เซอร์ไพรส์คือหนูไม่มา
จะคอยมาเดอะไฟก่อน
คือทุกคนคาดหวังว่าจะต้องเห็นหนูอ่ะเซอร์ไพรส์คือ
ใช่ ใช่ก็ก็ตอนแรกก็คิด เห็นเห็นปลาม้ามาเงี้ยแต่หนูไม่มาเงี้ยทุกคนจะคิดว่าหนูมาเปล่าปลาม้าจะมาดูดูอยู่แล้ว
อ๋
ใช่
แต่ตอนวันนี้คือทุกคนแอบดูนะว่าจะมีมาสคอตตัวไหนเดินอยู่ในงาน
อ
อ๋อไม่มีฮะวันนี้มีมาสคอต
หรือเปล่า
เราพูดด้วยอารมณ์น้อยใจเหมือนกันนะคะ
เออดูดูเศร้า
อะไรนะ
เออ
นะ
คุณพูดด้วยอารมณ์แบบเออ
ดูเศร้า
เศร้าเหรอ
มีอารมณ์อยู่
ไม่มีอารมณ์เลย
อืมแต่เศร้าไหมเศร้าไหม
เออ <coughs> ไม่มีอารมณ์เลยครับ
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่น้อยใจใช่ไหมคะไม่รู้สึกแบบน้อยใจ
อ่า ไม่ไม่น้อยใจอาจจะดูสตรีมมิ่งอยู่บ้านก็ได้
เอ
อ่า
เออ
อ
แต่เขาให้กำลังใจมาแล้ว
ให้กำลังใจมาแล้วครับผม
น้อง say hello มาว่ายังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ อะไรนะครับ
น้อง say hello มาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เขาว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็คุยกันนะไม่ได้ say hello ครับเมื่อวานก็มาทำงานเรามาทำงานแล้วเราก็มา run through ต่อ
อืม
ใช่เขาก็ให้กำลังใจสู้
แต่เราจะอ้อนอีกนิดนึงนะเผื่อเขาจะแบบเปลี่ยนใจแบบว่าวันนี้มีแต่คนรักพี่ซีนะอะไรอย่างงี้
เศร้าละ
ปากกระตุกแล้ว
ไปยัง ยังไงต่อ
โอ้ย
เล่นบทพูดง่ายๆคือเล่นบทละครอยู่ครับ
อ่า
ฮะ เขาบอกมา <laughs> อย่าบอกนะ ครับผม
เออแต่ฟ้าน้องก็ส่งฟ้ามามาให้กำลังใจแทนเออ
ใช่ ไม่แน่ปามาเคยบอกว่ามาขึ้นโชว์กับผมไหมครับโอ้อย่าเลย
อุ้ย อุ้ย
ปาบอกยัง
คุณกล้าหาญชาญชัยเอา คุณพ่อคุณแม่เขามาขึ้นโชว์เลยเหรอคะ
ชอบแซวชอบแซว
อ่าอืม
แล้วแล้วแฟนคลับเออแล้วแขกรับเชิญคนอื่นๆนะคะมีมีเตรียมไว้
ไม่มีครับผม
จริงเหรอจุเลยเหรอ
ใช่
รอดูข้างๆฉากมันแบบจะใครจะออกมาไม่ได้เลยเหรอ
ทุกคนมันคือ มันคือแฟนมีต
อ่า
เออ
ไม่ใช่แฟนคอน
อ่า
ใช่
เออ
ถ้าแขกรับเชิญมามันก็แบบ
ก็คือ
แฟนมีตก็มีแขกรับเชิญได้นะ
timing
แต่แฟนมีก็ชอบมีเซอร์ไพรส์กันไง
พูดดิพูดดิพูดดิปั่นมาก
เซอร์ไพรส์เหรอ เหมือนเราวนกลับมาที่เดิมเลยนะฮะ
ก็คือคือแฟนๆจะได้เห็นพี่ซีเต็มๆในงานนี้ใช่ไหม
แน่นอนครับผม
มีมีสิ่งที่ไม่เคยเห็นพี่ซีทำมันจะได้เห็นบนเวทีนี้ไหมครับ
แต่
จริงๆผมว่ามันก็มีนะ
อืมเช่น
เอ้า เราก็ต้องไปดูในคอนเสิร์ตไม่ชอบ spoil ไม่ชอบ spoil
อืม
มันไม่สนุก
มีแต่แฟนมาเยอะมากค่ะพี่ซี
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานก็แบบ แบบว่ามากหน้าหลายตามากครับผมแบบคนที่แบบว่าไม่เคยแบบเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย ก็เหมือนอาจจะบินมาครับผมมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
อืม
รู้สึกไงบ้างที่เขาตั้งใจบินมาเพื่องานเราเลยนะ
โอ้ดีใจดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ก็โหเราก็อยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามแล้วก็มาดูแฟนมีตเราอะไรเงี้ยที่คอย support เราแล้วก็คอยเป็นทำโปรเจกต์มีหลายอย่างมากครับผมก็ต้องขอบคุณมากทั้งแฟนคลับไทย inter fan
ได้เดินชมโปรเจกต์ต่างๆบ้าง
เมื่อคืนเห็นแวบๆฮะเขาจัดอยู่ครับ
แต่ยังไม่ได้เห็นเต็มที่
มีตังค์กินข้าวแล้วฮะทุกคน
โอ้ยน่าสงสารเนาะ แหม
นะฮะ
ซี อี โอซูเปอร์แซนเขา
ครับ
ไม่มีตังค์กินข้าวได้ยังไง
เลี้ยงผมได้ครับผม ผมยังอ้อ
อ๋อเหรอ
เอ
กินเยอะ
ๆยัง
อ
ไหมครับ
ยังน่าเลี้ยงไม่เยอะเท่าหนูแน่นอน
กินเยอะไหมอะ
คิวไม่น่าว่าง
หรอ
ก็
มั้งคะ
อะไรนะฮะ
คิวไม่น่าว่าง
อ่าเดี๋ยวเลิกทำงานแล้วครับ
ขนาดนั้นเลย
<laughs>
ยังยังมีเรื่องแบบกดดันก่อนขึ้นเวทีอยู่ไหมคะตอนนี้
กดดันสัมภาษณ์ครับตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ลุ้นว่าจะมีคำถามอะไรมาไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าถ้ากดดันไหมก็กดดันอยู่แล้วเพราะว่า
เออ
มันตื่นเต้นอ่ะยิ่งใกล้เวลามันก็ยิ่งตื่นเต้นครับผม
จริงเหรอเพราะเอาจริงๆคือพี่ซีเองขึ้นเวทีมาเยอะมากอ่ะ
โอ้
เออคือแบบ
จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะสมมติถ้าเราไม่ตื่นเต้นหรือกดดันตัวเองมันก็ รู้สึกว่าไม่ได้ท้าทายหรือว่ามันก็แบบเป็นสิ่งที่แบบเดิมๆสำหรับเราเรารู้สึกเหมือนแบบการที่ขึ้นเวทีไม่ว่าจะเป็นคอนแฟนมีตหรือว่าอีเวนต์อะไรเงี้ยตื่นเต้นทุกครั้งเลย
อืม
เออมันรู้สึกแบบว่า เออมันก็ดีใจที่เรายังมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบว่าตั้งใจทำให้มันออกมาดีด้วยอะไรเงี้ย
อ่า เป็นเพราะแรง support จากแฟนๆด้วยไหมที่เขารู้สึกว่าแบบส่งพลังให้เราเสมอๆทำให้เรารู้สึกเออมันยังคงตื่นเต้นทุกครั้งกับงานที่เราทำ
ในความรู้สึก ด้วยฮะผมก็เลยแบบว่าจะอ่านอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะวันนั้นอะวันเนี้ยจะโฟกัสมากๆจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลจะดูช่วงแรกๆตอนเช้าใกล้ๆถึงเวลาสี่ห้าชั่วโมงอะผมจะตัดทุกอย่างออกจากหัว
อืม
อยู่กับตัวเองแล้วก็ fan meet อะไรเงี้ยครับผม
ทำให้มันดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตถามพี่ซี
ตามสไตล์เรา
ขออนุญาตถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้นใน
ครับผมไม่มีดราม่า
ในโซเชียลต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับค่ายของเรากับการปิดนักแสดง
ครับผม เอาอุ้ย ซี อี โอ ซีพฤกษ์
เจนสอง
<laughs> สิว
อ๋อครับผม
เป็นยังไงบ้างในมุมมองของพี่ซีเอง
ในมุมมองผม เราเราก็รู้สึกว่า ทุกที่มันมีปัญหาที่แตกต่างกันดีกว่าครับผมเราจะให้ทุกที่แบบว่า perfect ไม่ได้หรอกมันก็จะมีปัญหาเข้ามาให้เราจัดการคนเราก็ไม่ได้แบบว่า perfect ที่จะเก่งแค่ปัญหาแบบหลายอย่างเพราะว่า บางเรื่องเราก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้อยู่ในแบบว่าทางลูกค้าหรือว่าในเบื้องหลังอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้เรารู้สึกว่า อะไรที่ ที่ feedback จากแฟนคลับเนี่ยเข้าใจเรารู้สึกว่า มันก็มี feedback ที่ดีกับ feedback ที่ไม่ดีกับไม่ดีมันก็ดีนะแต่หมายถึงว่าใช้คำพูดให้น่ารักมันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะบางแบบว่าคอมเมนต์อ่านเราไปอ่านเราไปเห็นเนี่ยเรารู้สึกแบบบางอย่างมันก็บั่นทอนอะไรเงี้ยคนเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าถ้าคุณเจอแบบหลายๆข้อความนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นผมก็น่าจะ เหนื่อยอยู่ฮะก็รู้สึกว่าแต่เขาก็ถ้ามองมุมกลับกันมันก็จะเป็น feel ที่แบบเอออย่างน้อยเขาก็ยังรักและเป็นห่วง เป็นห่วงใยค่ายหรือว่าเป็นห่วงใยเราหรือว่าห่วงใยเด็กอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นก็อยากให้ feedback กันแบบน่ารักน่ารักครับผมแล้วก็ ส่วนตัวเรารู้สึกว่า อะไรที่มันดีเราก็อย่างที่ทวิตเอกไปครับอะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็พัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเป็น gen หนึ่งอะ
ครับ
รุ่นแรกเราเห็น process มาตั้งแต่สมัยที่ ถ้าถ้าให้พูดตรงมันก็คือแบบ มือใหม่
อืม
newbie แบบว่าเรียนรู้กันมาเพราะตอนแรกเรามาจากเป็น เอ็ม ซี ของ Influencer ดูมันดีครับผมแล้วก็มาทำซีรีส์มันก็เรียนรู้กับพี่ออฟมาเรื่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วก็เจอสิ่งใหม่มาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ได้รับ feedback จากแฟนคลับแต่ผมว่าค่ายดูมันดีมันมีความ ที่แตกต่างนะเรารู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนที่รับฟัง feedback เออแล้วก็แบบว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนจะเข้าใจไม่มากก็น้อยแต่เรารู้สึกว่า ก็ดูจากหลายที่เหมือนกันว่า ค่ายทุกค่ายก็ฟังแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าส่วนตัวในความรู้สึกเราพี่ออฟแบบฟังเยอะ เยอะจนเกินไป <laughs> เยอะเราจนเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ มันคนเรามันมนุษย์อะเนาะมันก็มีหลายประเภทมันก็มีแบบรักที่ถูกกับรักที่ผิดวิธีอย่างที่บอกก็อยากให้ทุกคนรักให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงพี่ออฟด้วยเพราะว่ายิ่งเสพมาหรือว่า เขาดูแลหลายคนอ่ะมันไม่ใช่แค่ผมมันคือทั้งค่ายทั้งค่ายไม่พอไม่ใช่แค่เด็กเด็กมันก็เป็น process คนทำงานจาก จาก ทั่วทุกมุมอ่ะมันมีคนหลายประเภทในการทำงานครับผมเรารู้สึกว่ามันก็ต้องแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยแหละมันเป็นสิ่งที่ถูกแต่ยังไงก็ไม่อยากให้พี่ออฟเครียดเหมือนกันก็อยากให้แบบ ก็เข้าใจแหละถ้าอ่านเยอะมันจะเครียดแต่ อ่านไว้ก็เออปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ยัง feedback กันได้ตลอดอะไรเงี้ยครับ
อย่างบ้านบ้านเราหลังนี้ก็คือมันใหญ่ขึ้นทุกวันเนาะมีน้องแบบตอนนี้คือสี่เจนแล้วปะ
เออ เออรู้สึกแก่ขึ้นทุกวัน
ในฐานะรุ่น
ตอนแรกอยู่คนที่สี่มั้งสี่ห้าอะไรเงี้ยตอนนี้น่าสามสิบถึงไหมอะสามสองหรอสามเก้า ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยซีโอไม่รู้ได้ไง
สามสิบเอ็ด เป็น ซี อี โอ ไม่ได้เป็น ซี อี โอ ซูเปอร์ซัน
ไม่ก็คือพอมันใหญ่ขึ้นเราในฐานะพี่ดูแลหรือให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
โอ้ย จริงๆถ้ามีใครปรึกษาผมยินดีมากเลยนะเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถปรึกษาได้ก็ยังบอกเสมอว่าอะไรที่ไม่ดีเอาไปใช้อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ก็เห็นเด็กๆแบบว่า ไม่รู้ดิเรารู้สึกมันเป็นเจนใหม่ที่บางอย่าง ไม่รู้ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้ายากใช่ครับแต่ก็เห็นว่าเด็กๆพยายามกันแบบเต็มที่หรืออะไรหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะกี่หมื่นฟ้าหรืออนาคตต่อไปอะไรเงี้ยที่มีแฟนคลับมาเยอะผมยังขนลุกแล้วนึกถึงย้อนวัยในนิ่งเฮียแล้วแบบอุ้ย
ตอนนั้นเออ
เออเหมือนแบบเจ๋งว่ะทุกคนแบบพอ มาโพสต์เองแล้วก็ตอนนั้นหน้าทะเลผมมีแต่กี่หมื่นฟ้าก็รู้สึกแบบเออปลื้มใจแบบดีใจที่ทุกคนติดตามเพราะว่า กว่าจะมีวันเนี้ย มันต้องแบบสร้างอะไรมาหลายอย่างตั้งใจทำหลายอย่างเพราะว่าบางอย่างใครจะมาเล่าความเหนื่อยให้คุณฟังใครจะมาเล่าปัญหาให้คุณฟังพอเราเล่าปัญหาความเหนื่อยกับทุกอย่างให้ฟังอะไรเงี้ยใครจะติดตามเราอะแต่แต่โดยรวมก็อยากให้บรรยากาศทุกอย่างมันดีครับเพราะว่า ทุกอย่างมันพึ่งพาอาศัยกันอ่ะอ่ะผมก็พึ่งพี่ๆสื่อช่วยแบบโปรโมทให้ผมอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นค่ายเองตัวศิลปินเองแล้วก็แฟนคลับเองอะไรเงี้ยถ้ายิ่งแบบว่ารวมพลังกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเงี้ยจริงๆมันจะมี เอ่อเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ยังไงพูดยังไงให้มันแบบโอเคแล้วก็ปรับปรุง ให้มันให้มันดีบางอย่างมันไม่ทันใจหรอกฮะมันก็ต้องแบบค่อยๆปรับไป
แต่ในในใน part ของพวกคุณก็ดูเหมือนแบบรุ่นพี่ก็คอยซับรุ่นน้องเพราะอย่างเวลาน้องมีอะไรก็จะเห็นพวกพวกคุณคอยนี่ตลอด
โอ้ยถ้ามีนี่ผมเลยแบบบางช่วงที่ไม่เล่นโซเชียลผมบอกเลยว่าเฮ้ยทักมาได้เลยนะทุกคน
เออเออ
<laughs> บางอย่างไม่เห็นอะไรเงี้ยเออเราเล่นเหมือนเข้าไปแล้วบางทีก็ออกหรือมีวันเล่นก็เล่นอะไรเงี้ยก็เห็น
อืม อืม
อย่างอย่างเรามองเป็นครอบครัวจริงๆเป็นพี่เป็นน้องกันจริง
สำหรับผมมองเป็นมองเป็นครอบครัวมาตั้งนานแล้วครับเพราะเราเป็น gen แรกมันผ่านร้อนผ่านหนาวสมัยที่ไป ไม่มีเสื้อผ้าใส่เดินไปซื้อเสื้อผ้าใส่เองทำแบบตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอะ <laughs> มาซื้อเสื้อผ้าใส่เองอะไรเงี้ยครับผม
เออ
ๆมุมพี่ซีเองล่ะคะกับการที่ค่ายฟีดพี่ซีเองเป็นยังไงบ้างแฟนๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจพี่ซี
โอ้มา ชีวิตผมเหรอเป็นยังไงจริงๆเราไม่ได้นึกไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นเลยดิ เราอยู่แบบว่า จริงๆผมว่าค่ายอะเต็มที่กับทุกคนมากครับแล้วผมแล้วก็ส่วนตัวก็เต็มที่กับผมมากแล้วก็เรารู้สึกว่า บางอย่าง อย่างที่บอกแหละบางอย่างเราไม่ถนัดที่จะทำออกมาแต่แฟนคลับอยากให้ทำก็พูดตรงๆก็รู้สึกว่า ก็ไม่ถนัดก็ไม่ได้ทำก็เราอยู่ดีจะบอกว่าไม่ทำมันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆก็บอกได้นะฮะ
<laughs> รับฟังกันว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่ก็จริงๆผมว่า เอ่อระยะเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยคนมันก็อยากเติบโตในสิ่งที่ตัวเองชอบหรืออยากทำอะไรบ้างหรือไม่อยากทำอะไรเงี้ยก็มาคุยกับค่ายปรึกษาได้ว่าอยากจะ โชว์ศักยภาพด้านไหนหรืออะไรยังไงครับผม
ขอบคุณแฟน
แต่ดีที่แบบว่าพี่ออฟเป็นคนรับฟัง เออก็ยัง feedback ได้นะครับผมก็ นั่นแหละฮะ ไม่ดราม่าเรื่องนี้ ไม่ดราม่าแต่เห็นว่า เดี๋ยวจะมีจัด line up ไวไวๆนี้เหมือนกัน
เอาแล้ว spoil เบอร์หนึ่งมาแล้วเนี่ย
ของดูมันดิ
อ่า
พี่ซีอยาก
spoil ต้องไปเคลียร์กันนะ
spoil อะไรเร็ว
ฮะ
spoil อะไรดีคะ
spoil
spoil
เออ
มี line up ครับ
อ่า
เออวันไหนนะวันไหนนะ
เฮ้ย โดยปกติเราไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
ผมว่าพี่น่าจะรู้มากกว่าผมนะ
อ่า
พี่ซีเบอร์หนึ่งเรื่อง spoil อยู่แล้วค่ะ
เออมันเหมือนมีดีทั้งไม่ดีเนาะ
ยังได้ตำแหน่งนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ดู
spoil จริงผมก็ถ้าถ้า spoil อะก็เห็น
อ่า เอาละ
มีตารางคิวถ่าย pilot ไม่ใช่ผมนะ
เออ
หลายหลายหลาย หลาย หลายคนดีกว่าใช้คำว่าหลายคน เห็นเขาไปถ่าย pilot มากันบ้างแล้ว
อ่
อ่า
ครับผม
าเขาใครอ่ะ
กี่เรื่องคะกี่เรื่องใครอ่ะ
ฮะ
เขาคือใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เขา
ใครอ่ะเขา
เออเขาใครอ่ะ
โอ้โหผมผมไม่ได้อยู่แค่คนเดียวเนาะ
ตัวย่อตัวย่อไหมพี่ลองตัวย่อมาลองเล่นดูเออ
ตัวย่อ เด็กๆจำชื่อไม่ได้ด้วยดิ
อยู่ๆคือความจำไอ้นี่ไปเอออยู่ๆความจำก็
จำไม่ได้เลย
เออ
ไอ้นี่หลุดลอยซะ
อ่ะขอบ
เออก็เดี๋ยวรอดูมีประกาศ line up
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากวันนี้ด้วยครับผม ZeeYouInTheParty นะครับผมมีของเอ่อ Official Merchandise ด้านหน้าได้สามารถอุดหนุนได้นะครับ
เดี๋ยวฉันจะเก็บตังค์เธอ
ฝากทุกสื่อเลยนะครับ ได้ยินไหมฝากซูเปอร์ซันด้วยคอใหม่นะฮะเอ็กซ์เมิร์ชนะครับผมฝากด้วยฮะ
เราเก็บค่าโฆษณาได้ที่ไหนอ่ะ
เออ
ได้ที่ผมเลยครับเท่าไหร่ฮะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นแล้วนะ
ไอพี่ขอบคุณแฟนๆรายการค่ะที่มา
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่มางานในวันนี้ฮะก็เป็น ZeePruk First Fan Meeting นะฮะ ZeeYouInTheParty นะครับผมขอบคุณที่อุดหนุนบัตรแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับออนไลน์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่จัดมาให้นะฮะขอบคุณที่ยังติดตามกันตั้งแต่ ก็จะมีคนที่ติดตามตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมจนถึงตอนนี้หรือว่าแรกเกิดแล้วก็ไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ก็ยินดีเสมอครับผมก็ติดตามผลงานผมนะ ตอนนี้ไปได้เลยนะครับผมก็มีหลายผลงานไม่ว่าจะเป็นข้ามฟ้าเองหรือมี Survivor ด้วยแล้วก็ฝากแบรนด์ซูเปอร์ซันด้วยแล้วก็ผลงานเพลงในอนาคตนะครับผมก็ชื่นชอบผลงานไหนก็ติดตามได้ครับผม
มี pilot ตัวใหม่ไหมคะ
ไพลอตตัวใหม่
โอเค
ช้อนเลยช้อนเลย
ช้อนเลยช้อนเลย
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ต้องรอติดตาม
โอเค
ครับผม
แฟนบอกว่าลุควันนี้หล่อมาก
อันนี้ลุคชุดสำสื่อฮะหนูผมก็ถอดแล้ว
เออ
เอามาขายไง
ไม่ใช่เพราะบนเวทีจะหล่อกว่านี้เราต้องพูดอย่างนี้สิ
เอออยากโชว์อยากโชว์ โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
พี่สี่กล้องนี้นะ